โอ้โห แฟนบอลว่ายังไงครับเนี่ยเจเก้นคล็อปป์ครับบ่นว่าสนามแห้ง ทัศนคติย่ำแย่นะครับ เจเก้นคล็อปป์ครับกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยโทษสนามแห้งเกินไป บวกกับทัศนคติของนักเตะไม่พร้อมตั้งแต่ต้นเกมทำให้ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง อเล็กซานเดอร์มิโตวิชกดคนเดียว สอง ประตูให้ฟูแล่ม แต่ลิเวอร์พูลมาได้ประตูจากดาร์วินนูนเยสและโมฮาเหม็ดซาลาห์ทำให้แบ่งแต้มกลับมาได้ในนัดแรกนะครับ เจเก้นคล็อปป์เนี่ยบอกหลังจบเกมบอกว่า เป็นเกมที่ย่ำแย่มากๆ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน เราไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอเลย ผมเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองเคยพูดอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ทัศนคติไม่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นเกม เราพยายามตอบสนองหลังผ่านไป สิบห้า นาที ใช่สิ สนามมันแห้งหรืออะไรแบบนั้นน่ะมันยากลำบากมากจริงๆ เราต้องสู้ทุกครั้งที่เรามีโอกาสเราไปอยู่หน้าของประตูพวกเขา เรามีโอกาสสำคัญ แต่พวกเขากลับยิงประตูเราได้ และหลังจากนั้นเราก็ยิงประตูตีเสมอได้ เออ เอาจริงๆอ่ะเราน่าจะเริ่มต้นวิเคราะห์กัน แต่เราคงหยุดเอาไว้ตรงนี้ มันไม่ดีพอเลย ไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอเลย มันห่วยแตกมาก ในหลายๆสถานการณ์เนี่ยเราไม่ได้ใกล้เคียงกับศักยภาพของตัวเอง มันเป็นแบบนั้น นั่นคือหน้าที่ความรับผิดชอบของผม เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของผม ที่จะหาว่าทำไมเนี่ยเราถึงเล่นเกมเมื่อวันเสาร์ก่อนเนี่ยได้โคตรดี มันเป็นเกมที่น่าประหลาดใจมากๆ จากนั้นอีกเจ็ดวันต่อมา มันกลับตรงกันข้ามกันหมด มันไม่เข้าท่าเลย ผมเนี่ยรู้สึกเหมือนกับแพ้มากกว่าชนะ ฟอร์มการเล่นทำให้รู้สึกเหมือนแพ้ แต่ผลการแข่งขันมันไม่แบบนั้นนะ และขณะเดียวกันครับเมื่อโดนถามเรื่องการเสริมทัพหลังเจโก้คันตาร่าเนี่ยเดี้ยงไปอีกคน โค้ชชาวเยอรมันอย่างเจเก้นคล็อปเนี่ยก็บอกว่าการซื้อขายไม่เข้าท่าสำหรับตอนนี้หรือในระยะยาว เรามีกองกลาง แปด คน เรามีมิดฟิลด์เพียงพอ ก็แค่พวกเขาส่วนใหญ่เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บก็แค่นั้นแหละ แน่นอนว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ผมชอบ แต่เราเนี่ยก็ต้องไม่ตระหนก อันนี้นะครับก็คือคำพูดของเจเก้นคล็อปนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับป่ะดูบอลกันต่อนะครับ